ไปดูกันที่กอล์ฟกันบ้างนะครับ สาม นักกอล์ฟไทยนะครับ ก็พร้อมที่จะสู้ศึกที่มาเลเซียครับ
She has one forty-four to this location.
นำโดยโปรพาวนะครับ ชเนตีวรรณแสนนะครับ โปรเปียโน อภิชยายุบล และก็โปรว่านจารวีบุญจันทร์ครับ สาม นักกอล์ฟสาวไทยจาก แอล พี จี เอ Tour ครับ ก็ต่างตื่นเต้นและก็พร้อมที่จะสู้เต็มที่ กับนักกอล์ฟระดับซูเปอร์ส
Control landed
ตาร์จาก
ten paces short of the flag.
พี จี เอ Tour นะครับ หลังได้รับเชิญจาก เค แอล พี จี เอ Tour ร่วมแข่งขัน
Fifteen feet up the hill on that
ในรายการ Blue Canyon Lady Championship ชิงเงินรางวัลรวม แปดแสน
Just won't stop.
เหรียญสหรัฐ หรือ ว่าประมาณยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า
She's feeling any kind of pressure.
ล้าน บาท
She's not showing it.
ระหว่าง สิบสามถึงสิบหก
And if
มีนาคมนะครับ
Haydon making that putt in front of her.
ที่ สนามบลูแคนยอนคันทรีคลับ จังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับ
Elliott Augustine
การแข่งขันก็ต่อเนื่อง คือเป็น เค แอล แต่ว่าแข่งเป็นปีที่สองในประเทศไทยนะครับ มีนักกอล์ฟชั้นนำจาก เค แอล พี จี เอ Tour แล้วก็นักกอล์ฟรับ เชิญประมาณ
Brilliant shot from that lie.
สี่สิบคนนะ ครับ
Ball well below her feet, very awkward.
โดยมาจากอันดับนะครับ ไทย แอลพี จี เอ Tour
Doesn't has not had her best stuff, especially on this back nine with her golf swing, but
Order of Merit ดีที่สุด แปดคน Japan แอล พี จี เอ Tour Order of Merit ดีที่สุด สี่ คนครับ นักกอล์ฟชั้นนำ สอง คนจากแต่ละประเทศทั้งอินเดีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ จีน ไต้หวัน ออสเตรเลีย ฮ่องกง เวียดนาม และมาเลเซียอีก สิบแปด คน และก็นักกอล์ฟรับเชิญจากสปอนเซอร์สปอนเซอร์อีก เจ็ด คนนะครับ ล่าสุดก็จะเป็นโปรพาว ชนิตี โปรเปียโน อภิชยา และโปรว่านจารวีนะครับ เป็นสาวนักกอล์ฟสาวไทยที่ตอบรับร่วมการแข่งขันรายการนี้นะครับ โดยโปรพาวชนิตีโปรวัย ยี่สิบ ปีครับ ดีกรี สอง แชมป์จาก แอล พี จี เอ Tour ก็บอกว่าตื่นเต้น เพราะถือเป็นครั้งแรกที่จะได้ลงแข่งขันในรายการนี้ ถือเป็นประสบการณ์ใหม่และอยากทำผลงานให้ดีต่อหน้า แฟน
Uh, in the end,
กีฬาหรือแฟนกอล์ฟเมืองไทยนะครับที่ภูเก็ตนะครับ
aggressive play
แม้ว่าจะต้องเหนื่อยล้าจากการเดินทางจากการแข่งขัน
paid off.
แอล พี จี เอช่วง
A bit more into the wind as well.
Asian Swing นะครับก็ ถือว่าเป็นความท้าทายนะครับ
Wind starts to pick up.
แล้วก็เคยเล่นในสนาม แบบนี้มาหลายครั้งละ ถือว่าท้าทายแล้วก็อยากมาเยือนภูเก็ตด้วยนะครับ ส่วนโปรเปียโนอภิชยายุบลนะครับโปรวัย ยี่สิบสอง ปีที่แจ้งเกิดจากการคว้าอันดับ ห้า ในรายการ ยู เอส Women Open เมื่อปีที่แล้ว ก็เปิดเผยนะครับว่าการแข่งขันครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีกับนักกอล์ฟสาวไทย เพราะ เค แอล พี จี เอ มีแมตช์แข่งขันเยอะและก็เงินรางวัลสูงครับ รายการนี้ก็ยังเปิดรอบ National Qualifier ระหว่าง แปดถึง แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์นี้ โดยจะให้สิทธิ์นักกอล์ฟสาวไทยที่ผลงานดีที่สุดในรอบ qualify สอง คน แล้วก็ต่างชาติดีที่สุดอีกหนึ่งคน เข้าสู่รอบทัวร์นาเมนต์ต่อไปนะครับ แล้วก็จะมีการเตรียมงานแถลงข่าวกันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้ครับ ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์รายการใหญ่เลยทีเดียวที่จังหวัดภูเก็ตบ้านเราครับ